Humans have asked us to play by their rules.
Optimus ร่างอัศวิน ดีไซน์อย่างกับหุ่นยนต์มีซิกแพคอยู่ในโปสเตอร์หนังอย่างภาค ห้า ที่มี quote ว่า Rethink your hero จงคิดใหม่กับฮีโร่ของคุณ ใช่ครับ พอหนังจริงฉาย ไม่ใช่เพียงแค่คนดู แต่ทั้งค่ายที่ต้องคิดใหม่ เขาถูกเปลี่ยนลุคใน Transformers Age of Extinction หนังภาคต่อ Dark of the Moon เนื้อเรื่อง setting เกี่ยวกับพ่อหนุ่มเคชเยเกอร์ที่เป็นนักประดิษฐ์ได้มาเจอกับรถบรรทุกโทรมๆคันหนึ่ง ซึ่งเขาได้ซ่อมมันเพื่อเอาเงิน แต่หารู้ไหมว่ามันมีมากกว่าที่ตาเห็น ซึ่งทำให้เขาต้องไปพัวพันกับเรื่องสงครามจักรกล การสูญพันธุ์ และภัยสังคม วันนี้เราจะมารีวิว Transformers Studio Series Age of Extinction Leader Class Optimus Prime มาเริ่มกันที่ร่างหุ่นตามเคย นี่คือหนึ่งในดีไซน์ที่มีประเด็นมากกว่าภาคอื่นๆ มีทั้งคนที่ชอบและหยีกับดีไซน์นี้ ในฝั่งที่ไม่ชอบ มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันไม่มีความเป็นหุ่นแปลงร่าง ในช่วงการมาของภาค สี่ Hasbro ได้เปลี่ยนทีมงานคนออกแบบของเล่นเป็นคนใหม่ อย่างจอช วาร์เดน ซึ่งส่งผลกระทบกับดีไซน์ของหนัง Transformer จากเมื่อก่อนที่เป็น อาร์ วัน Archer ที่เขาสั่งทีมงานให้ไปแก้ดีไซน์อยู่บ่อยครั้ง ในช่วงภาคแรก ไอ แอล เอ็ม ค่าย ซี จี ที่ออกแบบหุ่น Transformer มีการแก้ดีไซน์อยู่หลายครั้ง เพื่อให้มันสามารถรองรับในการทำเป็นของเล่นได้ พอเปลี่ยนหัวเรือคนใหม่ เขาก็ไม่ได้เข้ามาจุ้นจ้านกับการออกแบบหุ่นในภาคนี้ คือมันก็ไม่แย่นะครับ แต่เมื่อต้องทำออกมาเป็นของเล่น นั่นมันคนละเรื่องเลย และ Optimus ร่างอัศวินก็คือหนึ่งในนั้น โดยตัวหุ่นก็ทำออกมาได้ใกล้เคียงกับในหนัง พวกรายละเอียดเครื่องกลต่างๆ เขาก็ปั้นมาถูกจุด อย่างชิ้นใต้เกาะไหล่ทั้งสองข้าง สายลวดตรงน่องขา สิ่งแรกที่ใครหลายคนต้องเอะใจกัน แน่นอนว่าคือ painting โดยเฉพาะตรงหน้าอกมันโล่ง มีแต่เกาะอก โลโก้ Autobot และสีทองตรงนี้ นอกนั้นก็เป็นสีเทาอ่อนจืดๆ ยิ่งไปกว่านั้นไม่ใช่แค่จุดนี้จุดเดียว ส่วนอื่นๆของปาออฟก็โดนไปด้วย อย่างเกาะไหล่ แขน มันควรลงสีมากกว่านี้ ซึ่งนี่อาจเป็นเหมือนดาบสองคมให้กับตัวของเล่น ข้อดีของมันลดความเสี่ยงในการทำสีลอก เมื่อหุ่นนั้นมี painting มาก หากได้ไม่ระวังหรือเก็บไม่ดี ก็อาจทำให้สีหลุดออกจาก figure ได้อย่างง่าย ข้อเสียคือป๋าออฟตัวนี้ดูน่าเบื่อ ส่วนหัวก็ปั้นมาได้สวย ผมชอบที่ลงสีตาทบไปหมดเลย เพื่อไฮไลท์ใบหน้าเขา นอกจากสีน้ำเงิน ด้านข้าง figure มีเนื้อมีนวล แขนทั้งสองข้าง มันไม่ใช่เกราะอัศวิน เพราะนี่คือช่วงก่อนที่เขาจะไปหยิบดาบมาใช้ ทีมงานได้ confirm แล้วว่าจะออกตัวย้อมเปลี่ยนแขนเป็นเกราะอัศวิน ตรงข้อมือปั้นคล้ายๆสนับมือ เมื่อเปิดออกมา คุณสังเกตว่านิ้วโป้งเขาปั้นมาติดกับชิ้นล็อกตัวแขน จึงทำให้มันดูแปลก เมื่อหันมาดูด้านหลัง ก็เป็นเป้อันใหญ่ยักษ์ที่เป็นส่วนครึ่งหน้าของรถมาติดไว้ และมันก็ไม่ใช่เคเบิลที่ทำให้เขาดูเท่ขึ้นแบบ crosshair หรือ mohawk ทีมงานก็รู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี เขาเลยออกแบบให้มันสามารถถอดออกได้ เพียงแค่ดึงข้อต่อหัวเห็ดตรงนี้ออก หลังเขาดูลื่นตามาก แถมยังทำลักษณะให้คล้ายคลึงกับในหนังอีกด้วย ช่วงขาทำสีมาดี อย่างสีเงินกับสีทอง และมีท่อปล่องไฟของร่างรถติดไว้ แล้วข้างบนตรงไหนเขาล่ะอ้อตรงนั้นเป็นชิ้นหลอกครับ แม้แต่ผมที่ไม่เคยมีปัญหากับชิ้นหลอกมาก่อน ยังรู้สึกว่ามันดูแย่ process ในการแปลงร่าง มันเก็บซ่อนท่อปล่องไฟได้ดีกว่านี้ ยังมีการเก็บพวกส่วนท้ายกับหลังคารถไว้ และจุดที่ทำลายความสนุกของ Optimus อัศวิน อย่างส้นเท้าหลัง มันหลุดตลอดเวลา ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นที่ คิว ซี ของตัวหุ่น แต่พอลองไปถามคนที่มีตัวนี้หลายๆคน ก็ได้คำตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า เขาเจอปัญหานี้เหมือนกัน มันเป็นปัญหาแย่ระดับเดียวกับโซลักพามเลยครับ ที่มันไม่ยอมติดให้แน่น เผลอๆอาจแย่กว่านี้ด้วย เพราะแค่จับมันโยกย้ายไปมา ก็หลุดแล้ว ทำไมเขาไม่ตอกหมุดเข้าไปในส่วนพับ มันจะแก้ปัญหาได้ดีกว่านี้ เมื่อพูดถึงของแถม เขามีมาให้ไม่เยอะ เริ่มต้นด้วยอาวุธประจำตัวของเขาในภาคนี้ อย่าง Sword of Judgment ที่ปั้นมาสวยมาก โดยตัวอาวุธก็ถอดแยกออกมาให้หุ่นตัวอื่นถือได้เพื่อแต่เมื่อนำไปใส่กับมือของเขา มันล็อกกันไม่ค่อยแน่น ถัดมาเป็น Sentinel Shield โดยโล่นั้นสามารถถอดออกมาจะเป็นป้อมปืนเล็กๆ ตามแบบในหนัง ผมแอบรู้สึกว่ามันเปิดกว้างไปหน่อย และที่พูดถึงไปไม่ได้เลย อาวุธทั้งสองอันนี้ลงแค่สีแดงมาไม่มาก นอกนั้นก็เป็นสีแบบเดียวกับตัวของ Optimus ให้ต่อด้วยดาบเอเนจอนที่เขาใช้ในหนังแค่ฉากนี้ฉากเดียว แถมโดนกาวาตอนทำพังอีกด้วยนะ มันลงสีเงินมาเกือบทั้งดาบ ผมงงที่เขาไม่ลงสีไฟตรงปลายดาบมาให้ และถ้าใครสงสัยว่าดาบของตัวภาคสามเสียบกับรูตรงนี้ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ เพราะหมดตัวเสียบไม่เหมือนกัน ซึ่งทำให้เรารู้ว่ามันออกแบบมาให้ตัวย้อมอีกทีหนึ่ง ปิดท้ายด้วยตัวเก็บอาวุธ เอาโล่มาติดตรงรู ห้า มอมอ เพื่อต่อด้วยดาบเสียบลงไป ดาบสีเงินก็ติดกับใต้โล่เขา จะเอาไปเสียบรูตรงนี้ เมื่อเราหันมาดูด้านหน้า จะมีส่วนหลังคารถโผล่ออกมา และมีแค่นี้จริงๆ ไม่มีเมล็ดพันธุ์ ปืนยักษ์ และเคชเยเกอร์ เราพูดถึงจุดขยับของ Optimus ร่างอัศวิน เรียกได้ว่านี่คือหุ่นภาคเบ งาน Studio Series ที่ขยับได้เยอะเป็นอันดับต้นๆ หัวเป็น ball joint ยกขึ้น หมุน ไหล่ยกขึ้น หมุน biceps หมุน ศอกยกได้ถึงไหล่ ข้อมือยกข้าง หมุน เปิด ปิด เอวหมุน ขาอ้า ยกขึ้น ลง ต้นขาหมุน หัวเข่าอาจยกได้ไม่สุด เพราะติดกับเคเบิลตรงขา และข้อเท้ายกข้าง หมุน ยกขึ้น ลง มันจับท่าสนุกมาก พวกท่าที่เรามักเห็นในฉากเด็ดก็ทำได้หมดเฮ้ยแต่ความแน่นของหุ่นตัวนี้ มันไม่ได้ดีมากขนาดนั้น เข่าขวาของตัวนี้หลวมตั้งแต่แกะเล่น หรือจะเป็นช่วงหน้าที่เมื่อคุณขยับเล่นนิดหน่อย ก็หลุดออกจากกันแล้ว นั่นจึงทำให้เรามาพูดถึง size class ของตัวนี้ หลายคนที่ได้เล่นก็พูดว่านี่คือ Leader Class ที่ดีที่สุดในงานปัจจุบัน แต่ผมกลับไม่รู้สึกอย่างนั้น ตัวหุ่นมันไม่ solid สีก็ลงมาน้อยไป ของแถมมีให้แค่นี้ ที่ผมบ่นเพราะราคาของ Leader ไม่ใช่เรื่องตลก มันห่างกับ Voyager เป็นเท่าตัว มันควรจะ offer สิ่งที่สมควรเป็น Leader มากกว่า อย่างการลงสีกับความแน่นของตัวหุ่น ถ้าเอาเขาไปยืนกับหุ่นตัวอื่นในภาคสี่ถ้าตัวที่ยืนด้วยแล้วสวย คงมีแค่กาวาตอน ออโตบอทก็ดูโอเค แต่ผมรอดูฮาวมากสุด ล็อกดาวน์ไม่เข้ากันเลย เพราะตัวพี่แก่มันเล็กเกินไป และกิมล็อกที่อยู่ในไซส์เดียวกับ Optimus มันแตกต่างกันมาก เมื่อเอาไปเทียบกับตัวเก่า เจ็ด ปีที่แล้ว โอ้ Studio Series ทำให้รูปร่างมันสวย แต่ The Last Knight พยายามเก็บชิ้นส่วนต่างๆ ให้ดูเรียบ ถึงมันจะ fail กับอาวุธ ลงสีมาได้แบบเดียวกับของเล่นกิ๊กก๊อกตามร้านโชห่วยที่ขายพวกของเล่นเด็ก และก็เปรียบเทียบขนาดกับของเล่นรายอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Marvel Legends Wolverine Star Wars Black Series Ahsoka Tano Nendoroid Watson Transformers Studio Series Optimus Prime แล้วก็พวกหุ่นในภาค สี่ กับภาค ห้า นะครับ อย่าง High Octane B Hound Crosshair Lockdown Galvatron Grimlock สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด งานเก่าของภาค ห้า มาถึงส่วนที่เขาจะไม่ใช่ Optimus Prime แต่จะเป็น
Oh, it's the Optimus Prime!
การแปลงร่างของเขา มันสนุกและแปลกตาอย่างการพับชิ้นส่วนครึ่งหลังของรถ ยังไงก็ตามดีกว่าตัว สามสิบสอง แน่ๆ ผมยกให้เป็นส่วนที่ดีที่สุดของ Optimus อัศวินเลยครับ ร่างรถเขาคือ Western Star Truck ห้าพัน ที่ได้ลิขสิทธิ์ หากคุณสงสัยว่าร่างหุ่นสีหายไปไหนหมด นี่คงเป็นคำตอบ พวกสีแดงลายไฟกับสีเงิน ใส่มาโคตรพรีเมียม ชิ้นส่วนกระจกก็เป็นพลาสติกโปร่งใสที่ลงสีแดงเอาไว้ มีโลโก้ Western Star พร้อมคำย่อ Off ข้างหลัง พวกรายละเอียดเครื่องกลทำมาสวยจริง เมื่อหยิบมาถือในมือ มันมีน้ำหนักแบบ Leader ถึงร่างหุ่นมันจะตัวเล็กไปหน่อยอะนะ อาวุธที่เสียบกับเดือยตรงนี้นำมาติดข้างหลังรถ ล้อลงสีเงินมาครบทั้ง หก ล้อ แถมติดหมุดทำให้แล่นบนพื้นได้ลื่น แล้วก็เปรียบเทียบขนาดอีกเช่นเคยครับ วูฟเวอรีน อโซกา วัตสัน ออฟติมัส ไฮออกเทนบี ฮาว คอสแฮร์ ล็อกดาวน์ กาวาตอน กริมล็อก ปิดท้ายด้วยงานเก่าภาค ห้า โดยรวมกับหนึ่งใน Leader Class ภาคเบตัวล่าสุด และนี่ก็เป็นหนึ่งใน wave ที่ผมชอบมากๆ wave หนึ่งเลย ตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมา คลิปรีวิวของผมเป็นหุ่นใน Studio Series wave สอง ที่วางขายควบคู่กับ Age of the Prime ตัวละครที่เลือกลงมาใน wave ก็ไม่จำเจในภาคใดภาคหนึ่ง มีทั้งหนัง เกม การ์ตูน แถมรีตัวที่คนหาไม่ได้อย่าง Shockwave ภาค สาม ถ้าเทียบกับพวกหุ่นภาคเบที่ออกมาในปีนี้ นี่คือตัวที่ดีที่สุดแล้วครับ แต่ก็มีปัญหาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสีข้อต่อตามตัว มันสามารถไปได้ดีกว่านี้ คนเล่นส่วนใหญ่มักปล่อยผ่านเรื่องของขนาด Leader ที่มีการหดตัวลงเรื่อยๆ พอหุ่นบางตัวก็ไปเพิ่มพูนเป็นอย่างอื่น เช่นของแถม สี และคุณภาพพลาสติก ป่าออฟตัวนี้มีครบนะ แต่มันขาดขาดหายหายไปหลายอย่าง ราคาเต็มผมว่าไม่ค่อยเหมาะ ถ้ามันแพงกว่าวอยขึ้นมาหน่อย คุ้มแน่นอน หากจัด ห้า อันดับของปีนี้ เขาไม่มีทางติดเลยครับ สิบ อันดับยังพอมีแวว นี่คือจากปากของคนที่เคยแอนตี้ภาค สี่ ห้า ถึงขั้นเคยนับว่ามันเป็นจักรวาลคู่ขนานนะ ก่อนที่ผมจะมาเขียนสคริปต์คลิปนี้ ได้มีโอกาสย้อนดูภาค สี่ อีกที ผมกลับชอบมันมากกว่าเดิมนะ เออ ถ้าไม่นับฉากเวนิล
Texas statute?
นี่เป็นข้อดีข้อเสียของ Studio Series Optimus ร่างอัศวิน โดยผมจะให้คะแนนตัวนี้เป็น Spider-Man สอง ปี สองพันสี่ เต็ม สิบ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Transformers Studio Series Age of Extinction Leader Class Optimus Prime ท่านผู้ชมคิดว่ายังมี Leader Class ในงานปัจจุบันที่ดีกว่าตัวนี้อีกไหมครับ ลองเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปได้นะครับ และที่สำคัญขอขอบคุณเหล่า supporter ทั้งหลายที่เข้ามากดเป็นสมาชิกลัทธิ Luzitron ประกาศสำคัญเลย ตอนนี้มหาลัยผมจะเปิดในไม่กี่สัปดาห์ ซึ่งทำให้ผมต้องไปอยู่หอ เพราะงั้นหลังจากคลิปนี้ผมอาจเงียบหายไปสักพัก เพราะเรื่องมหาลัย ก็ไม่ถึงขั้นเลิกทำ YouTube ถ้าเป็น Short ผมยังเอาพวกไฮไลท์คลิปเก่าๆมาลงปนกับคลิปใหม่บ้าง แต่อันนี้หมายถึงคลิปรีวิวเต็ม คงอาจมาอีกทีเดือนกันยา ยังมีหุ่นหลายตัวที่ผมอยากทำคลิปรีวิวเต็ม เพื่อพูดถึงเขา จนกว่าผมจะหาทางลงกับมหาลัยและปรับตัวกับมันได้ พูดตามตรงว่าช่วงหลังๆ เริ่มหมดมุกแล้ว เลยอยากจะพักกับการทำ YouTube ไปสักพักหนึ่งก่อน เพื่อชาร์จพลังงานตัวเอง แต่ถึงอย่างนั้นผมจะอัปเดต status ต่างๆ ลงเพจและแถบชุมชนช่องผมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอด และยังเข้ามาดูคลิปผมจนมาถึงตอนนี้ ขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับ ในระหว่างนี้ หากใครอยากฟังผมบ่นหุ่นในภาค สี่ ก็เชิญคลิกที่ end screen ตรงนี้ ได้เลยครับ